น้อง ร้องเพลงอยู่บนเวทีนะครับบ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตอ่าที่หมอชิตเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ FC ก็จะแม่นตาฮักแฮงโอ้ยฝนตกนะครับ เป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับ เป็นอีกสนามหนึ่งที่ FC บ่ย้านฝน สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้ ที่หมอชิตสองนะครับก็เกิด ฝนตกลงมานะครับตั้งแต่ช่วงบ่ทันได้ check sound นะครับก็ช่วงหัวค่ำก็ยังตกอยู่บ่เซานะครับ ก็มีผล นะครับมาจาก ฝนตกนี่ล่ะ FC ก็แรกๆนี่ก็เป็นห่วงว่า FC จะบ่เข้ามาเมืองเนาะ แต่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ธรรมดาครับพี่น้อง นะเพิ่นบ่ย้านฝนนะครับในเมื่อ FC บ่ย้านฝน นะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ย้านฝนให้กันพี่น้องเอ้ยนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับก็ช่วงคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงที่หมอลำอ๋อมแอมนางเอกนางเอก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นขึ้น คอนเสิร์ตอยู่นะครับก็มีอ่าไมค์นะครับเสียงไมค์ดับนะครับ ซึ่งมันก็เกิดมาจาก จากไมค์ มันหักนะแล้วก็สายด้านในมันขาดออก นะครับ ก็แก้ได้ช่วงท้าย ที่อ๋อมแอมขึ้นคอนเสิร์ตนะครับเนาะ แต่ก็บ่ทันได้ดีที่สุด ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นต่อจากอ๋อมแอมนะครับก็ คิดว่าจะบ่มีปัญหาหยังนะครับแต่ว่าก็เกิดขึ้นนิดนึงนะครับ ช่วงที่น้องกำลังร้องเพลง น้ำตาอีหลาน้อยช่วงแรกๆนะครับกำลังร้อง ก็มีสัญญาณหายไปนิดนึงนะครับบานี้ด้วยความที่ น้องได้ประสบการณ์มาจาก พี่อ๋อมแอมนะครับ น้องก็ขอเสียงจาก พี่ๆแดนเซอร์ พี่ๆแดนเซอร์ก็ซอยกันร้องนะครับเนาะซอยน้องร้องนำเพราะแต่บาดนี้ก็เสียงมาเต็มเลยบาดนี้ครับ พอแต่เสียงมาเต็มก็จวดเต็มที่พี่น้อง FC ที่อยู่หน้าเวทีก็ โอ้จะแม่นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ฝนตกจังว่า นะครับถึง FC สิเข้ามาช้าแหน่จักหน่อยแต่ ก็อาญาคือเก่าพี่น้องเต็มสังกะสีคือเก่าภาพที่เห็นก็คือ ใส่ ชุดกันฝนกางร่มมานะครับบางคนไม่กางเพราะว่าเพราะว่าเพิ่น ตั้งใจมาเต็มที่อยู่แล้วนะครับเนาะ บางคนบ่ใส่ชุดกันฝน แต่ ช่วงที่น้อง อุ๋งอิ๋งขึ้นคอนเสิร์ตน่ะ ฝนก็บ่บ่หนักปานใดเนาะก็เริ่มเบาเริ่มบางลงแหน่ก็มีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ นะครับ ภาพที่เห็นก็คือ น้องร้องเพลงบนเวทีเนาะ แล้วก็ที่เห็นประจำก็คือ น้องบ่ค่อยได้ยืนร้องดอกพี่น้องส่วนมากน้องจะนั่งร้องนะครับตั้งแต่ขึ้นคอนเสิร์ตเพลงแรกจนฮอดเพลงสุดท้ายพุ่นล่ะแทบจะไม่ได้ยืนร้องนะครับส่วนมากจะนั่งร้องแล้วก็เป็นภาพที่เห็นชินตา ตลอด เพราะว่าน้องก็จะประมาณนี้แหละนะครับ จะนั่งรับ มาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี หน้าเวทีนะครับเนาะแล้วก็ ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี หน้าเวทีนำนะครับ ก็เลยเห็นเป็นภาพชินตาว่าน้องไม่ค่อยได้ยืนร้องนะครับ ส่วนมากจะนั่งร้อง แล้วน้อง ก็นั่งร้องก็สามารถทำ ทำได้ดีนะครับ เสียงน้องมาเต็มบ่ได้หายนะครับ ทุกครั้งที่น้องนั่งร้องนี่เสียงบ่หายนะครับ ก็ถือว่า อ่าเป็นนักร้อง เป็นศิลปินที่คุมเสียงเวลานั่งร้องได้ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับเนาะทั้งๆที่ประสบการณ์ชั่วโมงบินยังไม่เยอะนะครับ ชั่วโมงบินบนเวทีใหญ่บนเวทีใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าอ่า น้องเคยร้องเพลงมาจากที่อื่นนำนะครับเนาะ จากบนเวทีใหญ่นี่นะครับ น้องจะนั่งร้องซะส่วนมาก เวทีอื่นนี่น้องก็จะได้ยืนร้องแม่นบ่ล่ะที่เห็นกันนะครับ ก็ หมอชิตสองนะครับ ภาพที่เห็นตลอดช่วงที่ หลังๆมากก็คือ เวลาฝนตก เอฟ ซี บ่ย้านฝนครับพี่น้องแล้วก็เต็มที่ นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีที่ตามมาก็คือ อ่า เอฟ ซี ม่วนแล้วก็ เมื่อคืนนี่เห็นเห็น ช่วงที่น้องขึ้นคอนเสิร์ตเนาะก็ เอฟ ซี ซอยร้อง ซอยร้องอย่างดังเลยครับเมื่อคืนนี่เป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับแล้วน้องก็ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีนะครับเนาะอ่าโดยด้วย การนั่งลงถ่ายรูปแล้วก็เอ่อรับ มาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับซึ่งที่เห็น ด้านหน้าเวทีเห็นเห็นแบบบ่อยๆแล้วก็คือกล่อง กล่องเต็มเลยพี่น้องส่วนมากจะเป็นอ่ายูทูบเบอร์แล้วก็ทางเพจนี่แหละ นะครับทางอันนี้เพิ่นมาถ่ายไปอัพลงช่องเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าซึ่งจะเห็นหน้าตามากนะครับถ้าถ้าเขามา ในในหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะเยอะมากนะครับกล้องนี่เยอะมาก นะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าขาจรหรือว่าขาประจำ นะครับ ซึ่งขาจรเนี่ยก็คือจะไปแสดงที่ไหนจะมี เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ได้ตามตลอดนะครับเพิ่นจะไปเอาใกล้บ้านเพิ่นหรือว่าใกล้ที่เพิ่นอยู่เพิ่นก็จะไปเวทีนั่นนะครับไปงานนั่น นะครับเมื่อคืนนี่ก็ อ่าบัตรร้อยหกสิบบาทเนาะ หมอชิตสองนะครับ เวทีแตกเหมือนเดิมเห็นว่าเห็นว่าฝนตกก็แตกคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยนะครับวันนี้พี่น้องที่ ซอยกิ่งแก้วสิบสามนะครับบางพลีสมุทรปราการนะครับอ่า น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ชาวคณะเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ซอย กิ่งแก้วสิบสามนะครับก็ไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกไม่กี่วันเองพี่น้อง มื้อนี้วันที่สามแล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะปิดฤดูกาลแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้อผู้ใดบ่ทันได้ อ่า บ่ทันได้ไปเมืองนะครับในช่วงที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่กรุงเทพนะครับเนาะ อ่าผมแจ้งข่าวนะครับพี่น้องแจ้งข่าวเด้อนะครับ อ่ วันที่สิบห้าเนาะครับ อ่าที่บอสโจเพิ่นได้แจ้งไว้ว่า วันที่สิบห้ากรกฎาคมจะมีอ่าการปิดวงเนาะครับนะปิดวงแล้วก็ อ่าจะมีการจัดอิหยังก็ อ่า วันเกิดให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็
เพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน
มีการเป่าเค้กมีการทำอิหยังเยอะแยะมากมายเลยนะครับและที่พิเศษกว่านั้นก็คือนะครับเพิ่นเพิ่งจะแจ้งเมื่อวานนี่ก็คือ จะมีการถ่าย เอ็ม วี นะครับ เพลงหยังฮู้บ่ครับ จะถ่าย เอ็ม วี นะครับ ผู้ใดอยากเป็นดาราหน้าเวทีนะครับเนาะดาราอยากเข้าร่วมเฟรมไปที่หน้าเวทีได้เลยนะครับเนาะไปร่วมงานเพิ่นอาจสิบ่ถ่ายแต่หน้าเวทีดอกเพิ่นอาจสิถ่ายองค์รวมนำนะครับเพื่อมาประกอบเป็น เอ็ม วี เพลง สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดก็คือการแจ้งข่าวมีหยังเพิ่นก็มาแจ้งแจ้งไว้ในเพจแจ้งไว้ในอ่า YouTube ช่องช่องใหญ่นะครับเนาะบาดนี้ก็มีช่องน้อยก็ไปแชร์ต่อก็ไปไอ้อิหยังก็ ไอ้ ลงข่าวต่อก็เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี รู้ทั่วถึงกันนะครับแล้วก็ทันข่าวทันเหตุการณ์นะครับ ช่วง ที่ น้อง ร้องเพลงอยู่บนเวทีนะครับบ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตอ่าที่หมอชิตเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็จะแม่นตาฮักแฮงโอ้ยฝนตกนะครับเป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับเป็นอีกสนามหนึ่งที่ เอฟ ซี บ่ย้านฝนนะครับก่อนหน้านี้ก็ อยู่ไสเนาะครับอยู่ อยู่โคราชบ่วัดคอนบุรีเอ้ยวัดสองคอนวัดสองคอนนะครับที่อำเภอหยังเนาะผมจำบ่ได้นะครับตอนนั้นก็กลางฝนไอ้กลางร่มใส่เสื้อกันฝนโอ้มาเต็มหน้าเวทีกันนะก็อาญาคือกันพี่น้องเอ้ยนะครับสุดยอดครับพี่น้องนะกะ เป็นภาพที่เห็นแล้ว เอฟ ซี น่ะคือพลังของ เอฟ ซี น่ะสุดยอดอีหลีนะครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเมืองแล้วคือคือผมบอนะครับเนาะ ในอ่า กายการที่น้องขึ้นเวที นะครับบ่ว่าสิเป็นเวทีหยังซุมื้อนี่นะนะครับบ่ว่าสิเป็นมินิคอนเสิร์ตน้องเอาอยู่ทุกงานทุกทุกสนามนะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเด้อที่มารับชมรับฟังให้กำลังใจบ่าวชลนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ